เรียบร้อยครับ นะครับเป็นไงครับ ไฟฟ้าเบื้องต้นคุณก็เป็นช่างได้นะครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะและท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ คลิปนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับจากการทดลอง C นะครับการต่อผิดขั้วหรือการต่อให้มีแรงไฟที่เกินนะครับ เรามาชมกันต่อเลยนะครับนะ เมื่อไม่ระเบิดนะครับ เราก็จะไปหาตัวใหม่นะครับที่มีการทนโวลต์ น้อยนะครับนะ เราสักครู่นะครับหาคุยที่ถังขยะก่อนกองขยะก่อนฮะ ของตัวอย่างจากกองขยะ นะครับ เอาละครับได้มาแล้วครับ นี่ฮะ ตัวเล็กๆนี่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับนี่นะ มันมีเหลืออยู่แค่นี้นะครับ ได้ไปแล้วนะครับมีตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เราจะทำการถอดนะครับ บักกีตะกอเรียบร้อยแล้ว ทำการถอดดู นี่ได้ออกมาแล้วครับนะฮะ เราจะมาดู ค่ากันครับว่าค่าเท่าไหร่นี่ครับ อันนี้16โวลต์นะครับ16โวลต์47ไมโครนะครับความจุ ของไฟที่47ไมโครความ ทนโวลต์อยู่ที่16โวลต์นะครับนะ ต่อไปเราจะทำการทดลองดูนะครับว่าจะทนโวลต์ได้ไหมนะครับจะถอดตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับนะ ใส่เข้าไปด้วยการ กลับขั้วนะครับ เอาละครับคราวนี้ เรียบร้อยละ นะครับ ต่อไปทดลองดูนะครับ นี่มีความต้านความแรงดัน16โวลต์นะความจุ47ไมโครนะครับ มันจะระเบิดไหมครับเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ไม่ระเบิดนะครับ ขนาดตัวเล็กลงนะครับกำลังการทนโวลต์เล็กลงอยู่ที่ 16 โวลต์ กับไฟที่จ่ายเข้า 22 โวลต์ครับตอนนี้ยังทนได้นะครับ ยังทนได้อยู่นะครับแต่มีความร้อนๆอยู่นะฮะ คราวนี้เรามีวิธีนะครับเอาลองวิธีหนึ่งเพิ่มแรงไฟขึ้นนะครับ เพิ่มแรงไฟขึ้น เราจะมาทำการต่อ นะครับ ไดโอดบริดจ์ที่ทำการต่อไว้นี้เราจะเพิ่ม เราจะต่อไม่ใช่ให้เพิ่มครับ จะต่อโดยตรงนะครับกับปลั๊ก นะครับ ปลั๊กกับสายนี้เพื่อจะเสียบ เข้ากับไฟบ้านของเรานะครับ การต่อแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับทำการต่อเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้นะฮะ ต่อไฟ กระแสสลับนะครับโดยไม่ผ่านหม้อแปลงเข้ากับวงจร ไดโอดบริดจ์นะครับ นี่ครับ ดูซิว่าจะได้ไฟออกมากี่โวลต์เป็นไฟกระแสตรงนะครับไฟกระแส DC นะครับ ครับ ตั้งมิเตอร์ย่านการวัดอยู่ที่ เต็มที่ 1,000 โวลต์นะครับ 1,000 โวลต์ เราจะมาทำการวัดดู นะครับ เอาละครับ เห็นเขียนมิเตอร์นะ การวัดดูนะครับ สายแดงแตะที่ขั้วบวก สายลบ นะครับ ยังได้อยู่ที่210 โวลต์นะครับเป็นไฟออกมา ได้ที่210 โวลต์นะครับ นี่คือการต่อวงจรนะครับ ไฟผ่านไดโอดบริดจ์นะครับจากไฟกระแสสลับ มาเป็นกระแสตรงนะครับ ได้ที่210 โวลต์นะครับ แล้วเราจะทำการนะครับนะฮะ ต่อไปเราจะทำการฟิลเตอร์นะครับ โดยเอา C ที่มีค่า ความทนโวลต์ได้มากๆตอนนี้ 400 โวลต์นะครับ นะฮะ การทนโวลต์อยู่ที่ 400 โวลต์ความจุ 4.77 ไมโครนะครับต่ำครับความจุได้ต่ำนะฮะ เราจะทำการฟิลเตอร์ดูนะครับ นี่ครับ แดงใส่แดง ครับคือใส่ขั้วบวกกันเอง ครับพอ C แบบนี้มีขั้วบวกขั้วลบครับเราต้องต่อให้ถูกต้องนะครับ ในการฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์แล้วจะได้แรงไฟกี่ โวลต์นะครับเป็นไฟกระแสตรงนะครับ ทำการเสียบปลั๊กนะครับ นี่ วัดดูคราวนี้ ตั้งมิเตอร์ โวลต์ DC นะครับอยู่ที่ 1,000 นะครับ ดูที่ว่าเข็มมิเตอร์จะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่300โวลต์นะครับ นะฮะ จาก210นะครับที่ผ่านไดโอด bridge มา ได้เป็น300โวลต์นะครับ การทำไฟแบบนี้นะครับโดยผ่านไดโอด bridge นี่ส่วนมากจะใช้กับวงจร อิเล็กทรอนิกส์ที่เขาเรียกว่า switching นะครับ มีการใช้ที่หลากหลายนะครับต่อไฟมา ผ่านไดโอด bridge นะครับจะได้ไฟมาที่300โวลต์เป็นไฟกระแสตรงนะครับในการฟิลเตอร์โดยเรียบร้อยนะครับได้สูงสุดที่300โวลต์นะครับเป็นไฟที่มากนะครับ ต่อไปเราจะใช้ C ค่าต่ำๆมาต่อนะครับเนื่องจากเมื่อสักครู่นะก่อนหน้านี้ มันไม่ระเบิด ดูซิว่าคราวนี้มันจะระเบิดไหมนะครับนะ จากการต่อนะครับ เราก็ไปหามาได้นะครับนี่ฮะ เป็นตัวรังผึ้งนะครับไม่ใช้ต่อสายไฟเชื่อมถึงกันได้นะครับเหมือนเดิมนะครับ จากกองขยะ นะครับ ของเก่าเยอะแยะนะครับนะมาทำได้นะครับมีประโยชน์นะครับเนี่ย ก่อนอื่นก็ต้องถอดของเก่าออกก่อนนะครับนี่ฮะ ทำการต่อครับคราวนี้ ยุ่งเหยิง นี่ครับ ทำการต่อ สาย ครับ เข้าตรงนี้ โอเค นี่ ต่อไป นะครับ แดงเข้าแดงดำเข้าดำ ต่อให้ถูกขั้วสายบวกสายลบ นี่ต่อแบบนี้ปลอดภัยกว่านะครับ ไอตัวหนีบอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ละนะครับ นี่ครับ สำหรับคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเดิมนะครับ แต่ค่าทนโวลต์อยู่ที่16โวลต์ความจุ220ไมโครนะครับนะ เราจะต่อให้ถูกขั้วนะครับ ต่อให้ถูกขั้วขั้วบวกขั้วลบแต่ แรงไฟที่จ่ายเข้ามาเกินนะครับนะ ว่ามันจะระเบิดไหมนะครับ ใช้ตัวหนีบเหมือนเดิมครับที่เก็บมาได้ครั้งนี้ แต่ของเก็บได้ทั้งนั้น ของเขาทิ้งนะครับเรามองเห็นประโยชน์ก็เอามา ครับ เห็นนะครับ อะไรลองไว้ ไม่ลองก็จับไว้ก็ดี เอาละ มันจะระเบิดไหมนะครับ ตรวจสอบสายให้เรียบร้อย ไฟ ต่อไปทำการเสียบปลั๊ก นานไหม เรียบ ว้าว นะครับเป็นไงครับ ระเบิดเถิดเทิง กระจุยกระจาย อันตรายนะครับนะ มิฉะนั้นท่านที่ไม่มีความรู้ก็อย่าทำนะครับ ก่อนจะต่อก็ต้องดูให้ดีนะครับนะ เห็นไหมครับ สายขาดเลย นะครับ นี่คือโวลต์เกินนะครับนะ ก็กระเด็น ไม่รู้หายไปไหนนะครับหาซากไม่เจอเลยนะครับ โวลต์เกินสูงขนาดนะครับ แต่ถ้าเกินในวงจร ประมาณ 10-20% นะครับ ก็จะไม่รุนแรงนะครับ ตัวเล็กนะครับถ้าตัวใหญ่ก็รุนแรงเหมือนกันนะครับนะครับ สำหรับคลิป นี้นะครับการสาธิตคงจะจบแค่นี้นะครับส่วนคลิปหน้าเราจะมาดู การ วัดค่าแล้วก็ อ่านค่านะครับ ของ C นะครับ อ่านค่าของ C ชนิดต่างๆนะครับนะครับว่า C บางชนิดนี่ครับแบบนี้ จะใช้เป็นตัวเลขบอกนะครับ เป็นตัวเลขบอกค่าความจุนะครับ โวลต์นะฮะ แล้วก็แบบนี้ นะครับ ว่าเขาอ่านกันยังไงมีค่าความจุ เป็นหน่วยนะครับหน่วย ใหญ่หน่วยเล็กเป็นยังไงนะครับนะนี่ฮะ สำหรับคลิปนี้ท่านที่ดูใหม่ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ